สร้างเสร็จใน 6 ชั่วโมงทำได้จริงหรอ โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องของบริษัท JR West ผู้ให้บริการรถไฟรายใหญ่ของญี่ปุ่น พวกเขามีแผนการที่จะสร้างสถานีรถไฟ 3 มิติแห่งแรกของโลก ตั้งอยู่ที่สถานีฮัตสึชิมะ จังหวัดวากายามะ โดยสถานีนี้ห่างจากโอซาก้าเพียง 96 กิโลเมตร เดิมทีสถานีทำมาจากไม้ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป ตัวสถานีเริ่มเก่า เละ และทรุดโทรม แต่ตอนนี้มันกำลังจะถูกแทนที่ด้วยโครงสร้างใหม่ ขนาด 10 ตารางเมตร ที่มีความสูง 2.6 กว้าง 6.3 เมตร และลึก 2.1 เมตร ผนังยังถูกพิมพ์ลายนูนด้วยรูปผลส้ม และปลาทาชิอุโอะซึ่งเป็นของขึ้นชื่อประจำท้องถิ่นอาริดะ เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ทันสมัย แต่ยังเอาใจใส่วัฒนธรรมด้วย โดยทางบริษัทจะใช้เทคนิคการพิมพ์ 3 มิติ มาช่วยในการพิมพ์โครงสร้างหลักและรากฐาน จากนั้นเทคอนกรีตลงไปในแต่ละชิ้น เพื่อหล่อชิ้นส่วน และขนส่งไปหน้างาน แล้วก็ใช้เครนในการยกประกอบเข้ากัน แต่ไฮไลท์คือ ระยะเวลาตั้งแต่รื้อถอนสถานีเดิม จนถึงประกอบเสร็จพร้อมใช้งาน พวกเขาใช้เวลาทั้งสิ้นแค่ 6 ชั่วโมง โดยเริ่มก่อสร้างหลังรถไฟขบวนสุดท้ายของวัน และจะเสร็จก่อนรถไฟขบวนแรกของวันรุ่งขึ้น และเหตุผลที่เลือกฮัตสึชิมะเป็นสถานีการก่อสร้างแบบ 3 มิติแห่งแรกคือ เพราะว่าอยู่ติดทะเล ซึ่งการสร้างในครั้งนี้สามารถทดสอบความทนทานของสถานีกับไอเค็มจากทะเลได้อีกด้วย อีกทั้งเป็นการทดลองต้นทุนการก่อสร้าง การบำรุงรักษา เพื่อในอนาคตจะขยายเทคโนโลยีนี้ไปทั่วประเทศ แหม เร็วและแถมมีคุณภาพแบบนี้ น่าเอามาช่วยพวกเราบ้างนะคะ